Like a light, slept through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม skin ของ Tel'Annas ระดับ Mythical นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยยังไงผมก็ขอแค่คนละ1ไลค์ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมที่ผมรีวิวไว้ในช่องได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้เนาะ skin ของ Tel'Annas นะครับระดับ Mythical นะครับผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่จะไปสุ่มเนี่ยก็อย่าลืมมารับของฟรีด้วยนะครับผมนะก็มีจากการตัวนี้นะครับทุกคนกดมาที่รูปมงกุฎตรงนี้เนาะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่าบทเพลงแห่งการเริ่มต้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้โทเค็นนะครับเอาไปเล่นฟรี5ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งจะเติมคูปองวันนี้นะครับผมนะก็สามารถมารับโทเค็นฟรีจากตัวนี้ได้อีก5โทเค็นนะครับผมก็คือเติม499เนี่ยจะได้อีก5โทเค็นตรงนี้นะครับแล้วก็ได้คูปองฟรีอีก70คูปองนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับใครที่จะไปสุ่มเนี่ยก็ถ้าเกิดเติมวันนี้นะก็จะได้รับทั้งหมด10โทเค็นนะครับสามารถเอาไปสุ่มฟรีได้10ครั้งนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนะกิจกรรมเนี่ยก็คือมาตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่10กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่2มีนาคมนะครับระยะเวลาเนี่ยนานพอสมควรนะครับผมเพื่อนๆค่อย ดูคลิปนี้แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นั่นเองนะครับผมนะก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไป login แล้วก็เติมปองรับโทเค็นฟรีด้วยนั่นเองนะครับไปแต่ว่าผมมีอยู่แล้วแหละก็จะได้โทเค็นฟรี5โทเค็นนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมคล้ายๆเดิมเลยนะครับเอาง่ายๆเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นการสุ่มวงแหวนนะครับผมนะก็คือจะสุ่มของด้านในก่อนนะครับผมนะถ้าเกิดเราได้ครบแล้วเนี่ยเราก็จะเด้งออกมาด้านนอกนะครับของด้านนอกเนี่ยทุกคนจะไม่มีได้ซ้ำนั่นเองนะครับผมดวงดีก็อาจจะได้ skin Tel'Annas ไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของข้างในเนี่ยมันก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคก็มีคูปองอยู่ที่ 4,640 คูปองโอเคครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะมีเพื่อนๆถามเนาะว่าไอ้โทเค็นฟรีเนี่ยสามารถเอาไปเล่นในวงรอบอื่นได้ไหมนะครับตรงนี้เจมเขาก็บอกไว้นะครับผมว่า ผู้เล่นเนี่ยใช้โทเค็น Tel'Annas นะครับเล่นกิจกรรมได้โดยใช้เล่นได้แค่วงด้านใน3วงแรกนะครับผมนะผู้เล่นกดปุ่มเนี่ยเพื่อรับวงด้านในเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยคือวงด้านในอ่ะมันมีทุกรอบอยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ารอบหลังๆเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม <laughs> นะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยผมเอาข้างในผมแบบเปิดเหมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากจะลองใช้คูปองเนาะและทีนี้ด่าน2เนี่ยผมลองไปใช้โทเค็นฟรีมันยังสามารถทำได้ไหมนะครับผมโอเคลองดู รอบนี้เหมาหมดนะครับผมได้เป็นท่าเต้น Tel'Annas มานะครับโอเคทุกคน เอาเป็นว่า ทุกคนอย่าไปทำตามนะครับโทเค็นฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้แค่ด่านแรกเท่านั้นนะครับผมนะโอเคเห็นไหมทุกคนโทเค็นฟรีผมหายและเหลือ0และเมื่อกี้ยังเหลือ5อยู่เลย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าตามนี้นะทุกคนโทเค็นฟรีก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5นะครับใช้ด่านแรกให้หมดไปเลยนะครับอย่างน้อยก็ประหยัดคูปองไปได้แน่นอนนั่นเองนะครับโอเคไปด่านที่2ก็ลุ้นเลยครับผมก็แหมเสียคูปองฟรีไปเลยที่จริงก็ใช้โทเค็นฟรีเมื่อกี้ก็น่าจะได้ด่านแรกแบบฟรีๆแล้วนะไม่ต้องเสียไป20ปอง <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าให้ทุกคนได้รับชมทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคโอ้โหไม่เด้งออกว่ะทุกคนอยากเด้งออกมาด้านนอกมั่งว่ะขอดวงดีหน่อยได้ไหมเจม อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเหมาด้านในหมดเลยนะครับทีนี้เหลืออีก3อันไม่เหมา โอ้โหตาอัญเชิญว่ะทุกคนโอเคไปกันต่อครับอย่าเอาเพชรมานะ69ปองเนี่ย โอ้เพชรชัวร์อย่างนี้ โอเคทุกคนแล้วทีเนี้ยด่านสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครที่แบบเหมามาข้างในหมดแล้วเหลืออันสุดท้ายนะครับทีเนี้ยมันจะเหลือตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดเปิดได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้ลดอีก4คูปองนะครับมันก็เป็นส่วนลดเนาะเพราะยังไงแล้วเราก็ต้องสุ่มอันสุดท้ายอยู่ดีนะครับเราก็กดเปิดด้านในไปทั้งหมดเลยดีกว่านะครับผมนะมันจะดีที่สุดนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นด่านที่3นะครับก็เหมาด้านในทั้งหมดเนี่ย564นะครับแต่ก็ไม่อยากทุกคนอยากลุ้นดวงนะครับก็หวังว่าจะดวงดีกับเขาบ้าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
โอเคยังเด้งออกก็ยังโชคดีอันนี้ได้เป็นป้ายประกาศนะครับผมอันนี้ก็มาถึงด่านที่4และมีทั้งหมด6ด่านนะครับผมนะโอเค99ปองครับผมดวงดีเลยได้ไหมอันแรกโอ้โหไม่เด้งว่ะอันนี้ก็ลูกแก้วครับผมไปกันต่อครับเอารัวๆทุกคนไม่ต้องคิดเยอะ โอเคคัมภีร์ครับผมต่อไป139ปองครับได้อะไรมาลุ้นกันโอ้โหคัมภีร์แล้ว105คูปอง159คูปองครับผม ไป159คูปองไม่เอาเพชรได้ไหมอะ skin ตาลเชิญโอ้โหเด้งแบบนี้ไงก็ไปแล้วแหละ179คูปองก็เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดเราเหมาแล้วเราก็มากดเปิดได้ในทั้งหมดอย่างน้อยก็ได้ลด9คูปอง10คูปองมันก็ยังดีทุกคนไม่ใช่หรอกอย่างน้อยมันก็ประหยัดไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งถ้าจำไม่ผิดอ๋อลูกแก้วครับผมโอเคไปครับ skin เลยเถอะโอ้โหเด้งถ้าเกิดมันวนมาอีกรอบนึงอะคือยังไงมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะก็ทีนี้ก็เปิดด้านในให้หมดเลยนะครับ skin ตกเลยตกโอ้ย คูปองผมจะไม่พอเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเหมาได้ในทั้งหมดเนี่ย1742เนี่ย <laughs> โอเคก็หวังว่าจะดวงดีไม่ใช่เลยหรอกทุกคนแต่สุดท้ายแล้วพอมันถึง โอเคครับผมก็อันสุดท้ายนะครับโอ้โหผมไม่น่าเลยทุกคน <laughs> ถ้าเกิดเราไม่อันนั้นเราอาจจะประหยัดคูปองไปได้เยอะนะครับก็ต้องไปจัดเพิ่มอยู่ดีนะครับผมนะสลับตรงนี้เนาะโอเคครับผมก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมเราก็กดเปิดด้านในไปนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะได้ประหยัดคูปองนะครับโหเสียงมาเลยว่ะยังไงก็ skin อยู่แล้วแหละ เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ skin ใหม่นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวสรุปราคาก่อนละกันนะครับผมนะก็สำหรับราคาตรงนี้นะครับที่ผมสุ่มไปเนาะผมก็หมดไปเท่านี้นั่นเองนะครับแทบจะเป็นราคาเหมาอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็ตรงนี้ใครหมดกี่คูปองก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็ถูกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวรับทีเดียวไปเลยละกันเนาะโอเคยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ Tel'Annas นะครับผมเป็น skin ของระดับ Mythical นะครับก็ถือว่าสวยนะครับผมนะสำหรับ skin นี้เนาะก็ผมขาด skin นี้พอดีนะครับผมสำหรับ Tel'Annas นะครับผมกลับมารอบนี้ราคาก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้ลงอะไรนะครับผมเผลอๆเท่าเดิมเป๊ะด้วยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคใครที่กำลังรออยู่ก็มาจับจองกันได้นะครับกิจกรรมนี้ถ้าเกิดมีคนดวงดีเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ถูกแน่นอนนะครับถ้าเกิดคนดวงดีจริงๆนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ได้พวกป้ายนะครับผมแพ็คอีโมจินะครับผมรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ได้กรอบมาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ให้ดูก่อนละกันนะครับโอเคครับผมอันนี้เนาะก็จะเป็นอีโมจินะครับผมของ Tel'Annas นะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ท่าเต้นนะครับผมท่าเต้นของ Tel'Annas นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เต้นแบบเฟี้ยวๆนะครับผมมี เขาเรียกอะไรดีไวโอลินตัวใหญ่อะผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรนะเนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสวยมากสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งโปรไฟล์รูปอะไรให้ดูกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์ที่เราได้มาเมื่อกี้ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมนี่คือเซตรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์นะครับแล้วก็เปลี่ยน skin ให้ดูนะครับ Tel'Annas ผมก็มีครบทุก skin เลยนะครับผมนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่ขาดอะไรเลยนะโอเคตั้งโปรไฟล์ของ Tel'Annas โมเดลก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเป็นรูปภาพก็แบบนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่านะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
The third revealed the end. With a symphonic sound for a grand finale, all things were buried in the ruins of the fallen. Orchestral harmony! Rebuild in music! Clouds sing, global strings! Come and play with me! Clouds sing, global strings! Echo in silence, listen! All things sing!
First blood!
Is there also a song in the starry sky that responds to me?
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.